สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันเสาร์นี้ ฟุตบอลเยอะ ก็เลยจัดมา ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม ดาร์มสตัดท์กับสตุตการ์ด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ดาร์มสตัดท์กับสตุตการ์ด ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แข่งขันกันตอนสามทุ่มครึ่ง สนนราคาทีมเยือนสตุตการ์ดบุกต่อลูกควบลบห้า ดาร์มสตัดท์เป็นทีมโซนท้าย สตุตการ์ดเป็นทีมกลุ่มนำ วันนี้มาเจอเจอกันต่างฝ่ายต่างมีแรงจูงใจในการเล่น เหมือนเหมือนกัน แค่เป้าหมายแตกต่าง เราไปไล่เรียงกันดูครับว่าอะไรยังไงบ้าง เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ ตารางลีก ดาร์มสตัดท์อยู่สุดท้ายนะ รองก้นเลย อันดับที่สิบแปด มีอยู่ สิบสอง คะแนน โอกาสที่พวกเขาจะตกชั้นมีมาก แต่พวกเขายังมีลุ้นอย่างน้อยที่สุด ก็คืออันดับที่ สิบหก ที่โคโลนอยู่ และโคโลนเมื่อคืนก็แพ้เบเมนนะ บอลโอเคก็เลยแช่งให้โคโลนมันไม่ได้ไปเพย์ออฟก็เลย หมั่นไส้มัน มันทำเราเสียตังค์ เล่นในบ้านแท้ๆ แพ้กับเบเมนเฉยนะ ก็ขอให้มันไม่ได้ไปเพย์ออฟแล้วกันเนาะ ดีไหม เนี่ยเรียกว่าผ่านนะนะ เออ เสียตังค์แล้วผ่านอ่ะ ดาร์มสตัดท์เนี่ย ก็ต้องการจบด้วยอันดับที่ สิบหก แหละ เพราะว่ามันเป็นการได้ลุ้นอีกเครื่องหนึ่งในการไปลุ้นเพย์ออฟอะ ว่าใครจะได้ตกชั้นเลื่อนชั้นนะ แล้วแต้มก็ตามแบบสี่คะแนนมันมีลุ้นอยู่แล้ว เพราะนั้นดาร์มสตัดท์ความหวังมันคือจุดนี้แหละ ไอ้เรื่องที่จะไปอยู่ในพื้นที่แบบโอ้โหปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องไปเพย์ออฟอะไรเลยอะ ไกลไป ไกลตัวเกินไปสำหรับดาร์มสตัดท์ แต่มันนี้มันไม่ง่ายตรงที่สตุตการ์ดเนี่ยมันเป็นทีมกลุ่มนำ เป็นทีมที่ฟอร์มดี และสตุตการ์ดเองแม้จะไม่ได้ลุ้นแชมป์ลีกแล้ว แต่สาระสำคัญของสตุตการ์ดเพียงแค่ได้ไปบอลยุโรป ก็ถือว่าสร้างหน้าประวัติศาสตร์สำคัญให้กับทีมแล้ว เพราะสตุตการ์ดมาไกลถึงตรงนี้โอ้โหเรียกว่าเยี่ยมอ่ะ พวกเขาอยู่ในอันดับและคะแนนที่ดีกว่าดอร์ทมุนด์ ดีกว่าไลซิกนะ โอ้โห ตามหลังแค่เลเวอร์กับบาเยิร์นน่ะผมถือว่า เยี่ยมยุทธ และแน่นอนสตุ๊ตการ์ทต้องการจบด้วยอันดับที่สามอันดับนี้ เพราะนั้นพวกเขาก็ต้องเน้นที่จะเก็บชัยชนะ เพื่อเป้าหมายที่สุดสำคัญ เพราะนั้นความมันจึงบังเกิดครับ ทีมหนึ่งเจ้าบ้านลุ้นหนีตกชั้น ทีมหนึ่งทีมเยือนลุ้นพื้นที่ยุโรป ผลงานห้าเกมหลังสุดของดาร์มสตัดครับ ไม่ชนะเลย เสมอสองแพ้สาม ก็เป็นไปตามสถานการณ์ นะก็สมเหตุสมผลที่อยู่โซนท้าย อยู่เป็นรองบ๊วย การลงทุนก็กำไรสองเกม ขาดทุนสองเกมครึ่งหากล้มกบนี่แล้วก็ยังเข้าเหนือนะ แต่ว่าบาดเจ็บไม่มาก อ่าบาดเจ็บไม่มากนะครับสำหรับดาร์มสตัดในองค์รวม นะทั้งผลงานและการลงทุนนะ ส่วนสตุ๊ตการ์ทผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสาม แพ้สอง นะครับสองเกมที่แพ้ก็แพ้เลเวอร์ในเกมบอลถ้วย แล้วก็แพ้โบคุ้มในเกมเยือน ส่วนที่เหลือก็ชนะได้ ล่าสุดก็เพิ่งชนะไมล์ การลงทุนก็มีกำไรกำไรดี กำไรสามเกมเจ้าหนึ่งขาดทุนหนึ่งห่างล้มกบนี่แล้วก็ สั่งแม็กสั่ง เค เอฟ ซี กินได้สบายๆ นี่นี่คือข้อมูลเบื้องต้นผลงานห้าเกมและการลงทุน ซึ่งดูแล้วก็ต้องยอมรับว่าสตุ๊ตการ์ทดูดีกว่าทั้งแง่ผลงานและการลงทุนนะ ส่วนการเจอเจอกันถือว่าก้ำกึ่ง สตุ๊ตการ์ทชนะหนึ่งครั้ง ดาร์มสตัดชนะหนึ่งครั้ง แล้วก็เสมอกันไปสามครั้ง แต่ที่เจอกันล่าสุดในบุนเดสลีกาเนี่ยก็สตุ๊ตการ์ทชนะดาร์มสตัดเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง นะ และนี่คือสิ่งที่เราบอกกล่าวเล่าสิบรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบ่งหามไล่มาตั้งแต่อันดับและคะแนนในตารางผลงานห้าเกมการลงทุนการเจอเจอกัน นะก็เอาไว้ช่วยเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ มาส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้ารายกัน วันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพูดูแล้วไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าพวกเขาเลือกที่จะยืนอยู่กับสตุ๊ตการ์ททีมเยือน ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน นะโดดเด่นชัดเจน ช่องเสมอก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน โดดเด่นชัดเจนเช่นเดียวกัน และช่องดาร์มสตัด ทีมโซนท้ายลุ้นหนีตกชั้น เจ้าก็ไม่เชื่อปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน พูอยู่กับสตุ๊ตการ์ท แฮนดิแคปของสตุ๊ตการ์ทบุกไปต่อที่ลูกควบ นะครับเรทนี้เจ้าก็ปรับราคาลดลงในช่อง ทีมเยือนบอลต่อ นะราคามันลูกควบรวมห้าเจ้าปรับราคาลดลงก็เรทประมาณเหลือ หนึ่งจุดเก้า กว่าๆนะครับปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ส่วนช่องบอลรองเจ้าบ้านปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย เจ้าค่อนข้างมั่นอกมั่นใจ กับสตุตการ์ดนะ แม้วันนี้จะออกมาได้เป็นเกมเยือน แม้วันนี้จะต้องไปเจอทีมที่กำลังหลังวิ่งฝามาจนตอก และอย่างที่บอกว่าดาร์มสตัดเอง ยังไม่หมดไฟนะ เพราะว่าพวกเขาต้องการอันดับที่สิบหกของตาราง ที่โคโลนอยู่ ถ้ามีแต้มชนะได้ขึ้นมา จะมีสิบห้าคะแนนไล่โคโลนแค่คะแนนเดียว โอ้โห เพราะนั้น วันนี้มันละครับ ดาร์มสตัดก็วิ่งเต็มที่สตุตการ์ดก็อย่างที่บอก นะพื้นที่ยุโรปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสร อะไรอะไรมันก็ดูดี แต่ที่แน่ๆ จากเจ้าทั้งห้ารายและพูลและแฮนดิแคป เมื่อพวกเขาตั้งใจเลือกยืนอยู่กับสตุตการ์ดทีมเยือนบอลต่อ เมื่อบวกกับข้อมูลพื้นฐานจึงต้องอิงมาทางสตุตการ์ดไว้ก่อน ที่บอกไปแล้วว่าผลงานก็ดูดีกว่า การลงทุนก็ดูดีกว่า ฉะนั้น บอลโอเค จึงตัดสินใจ เลือกที่จะหยิบจับเอาสตุตการ์ด มาเป็นทีเด็ด มาเป็นตัวลงทุน นะครับ ประจำค่ำคืนวันนี้เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ก็คืออยู่บอลต่อสตุตการ์ดในราคาลูกควบ โดยที่ตัวเองนะ โดยส่วนตัวนะ มองว่าสตุตการ์ดบุกเอาชนะแน่ๆ แต่ถ้าสมมติมันเม็ดสองไม่มา ถ้าเม็ดสองไม่มาตามนัดจะเสียครึ่งถูกไหม แต่ถ้ามาจะกินเต็ม เพราะว่าราคามันเป็นลูกควบลมห้า สำหรับบ้านเรานะ มันคือลูกควบลมห้า หรือแม้อาจจะโดนนิดๆหน่อยๆก็ช่างมันเถอะเรื่องของน้ำ แต่ผมว่าคุ้มนะ คุ้มนะ ยอมเสี่ยงเสียครึ่งเพื่อแลกกินเต็มอ่ะ นะ ถ้าแต่ถ้าพลาด ไปถึงขั้นเสมอเนี่ย อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงครับ บอลมันลูกกลมๆนะ มันก็เสมอได้แหละ แต่ความน่าจะเป็นอ่ะสตุตการ์ดมันน่าจะชนะ แต่จะขาดหรือไม่ขาด เราไปลุ้นกัน สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สี่ และ อี พี ห้า ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ